สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้า วันนี้ผมมีรถสวยๆมานำเสนอลูกค้าอีกแล้วนะครับ เป็น Honda Brio นะครับ เป็น Honda Brio Amaze ปี 2013 นะครับลูกค้า Honda Brio ปี 2013 1.2 Auto นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูตัวรอบคันกันเลยนะครับ นี่ครับ สีสวยๆเลยนะครับลูกค้า สีสวยเดิมบางทั้งลำครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์มีครบนะครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์มีครบ เป็น VTEC นะครับลูกค้า ตัวนี้เป็น VTEC นะครับนี่ครับ เป็น Brio Amaze นะครับ Brio Amaze สปอยเลอร์มีนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับลูกค้าส่งมานะครับคันนี้นี่ครับ ดูครับสีสวยๆครับลูกค้า สีสวยเดิมบางทุกชิ้นครับ น็อตไม่เคยขยับ สักตัวนะครับคันนี้ลูกค้า สีสวยๆดูสเกิร์ตหน้าครับ สเกิร์ตหน้าสวยๆเลยนะครับ ครับ ไฟหน้าครับใสๆครับ ไม่เหลืองนะครับลูกค้ากระจังหน้า เด่นนะครับ ไฟหน้าใสๆเลยฝากระโปรงครับ เงาๆเลยนะครับฝากระโปรงนะครับ กระจก Honda เดิมโรงงานทุกบานนะครับภาษี68นะครับ หมดกันยานะครับหมดสิงหานะครับลูกค้านี่ครับหลังคาไม่มีงอกไม่มีร่อนนะครับ ดูสีครับลูกค้า สีสวยเดิมบางนะครับ สีสวยเดิมบางนะครับ นี่ครับ กระจกครับลูกค้ากระจก Honda เดิมโรงงานทุกบานพร้อมมอกนะครับ ดูป้ายทะเบียนครับกรอบป้ายทะเบียนเป็น Honda มหาสารคามนะครับ ยังไม่เคยแกะเคยใช้นะครับ เป็นกรอบทะเบียน Honda มหาสารคามออกจากศูนย์นะครับคันนี้ ออกจากศูนย์เลยคันนี้มือที่2จากป้ายแดงครับลูกค้า รถสวย คันนี้บอกเลยว่ารถสวยครับ น็อตไม่เคยขยับมากช็อคอยู่ครบเหมือนเดิมครับลูกค้า ดูนะครับ สีสวยๆนี่ กระจกครับ Honda เดิมโรงงานทุกบานครับ ดูครับหลังคาครับ สวยๆเลยนะครับ กระจก Honda เดิมโรงงานทุกบาน เดี๋ยวพาดูภายในกันนะครับลูกค้า นี่ภายในสวยๆครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับลูกค้าตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้าครับเนี่ยครับ สวยๆเลยคอนโซลจะเป็น น้ำตาลนะครับน้ำตาลปนดำนะครับขอบประตูจะเป็นครีมนะครับลูกค้าสวยมากครับ สวยน่าใช้เลยเบาะหนัง ดำนะครับหุ้มใหม่นะครับ เบาะหนังดำหุ้มใหม่นะครับดูครับ สวยๆเลยครับลูกค้า ดูครับหลังคาลูกค้า ใสๆเลยนะครับ ใสๆเลยนะครับ ดูครับดูซอกบานพับกันนะครับ นี่ครับบานพับมาร์คชอล์กอยู่ครบทุกตัวครับลูกค้าดูเลย บานพับอยู่ครบนะครับ มาร์คชอล์กเนี่ยครับมาร์คชอล์กอยู่ครบครับดูครับ เม็ดอาร์คนะครับลูกค้าปึ๊บ เม็ดอาร์คสวยๆครับ ไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับคันนี้ เดิมๆเลยนะครับ นี่ ดูแผงประตูครับแผงประตูสวยสะอาดมากครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ ระบบไฟฟ้าได้ครบทุกจุดนะครับดูแผงประตูครับลูกค้า สวยๆเลยนะครับ ห้องผู้โดยสารครับนี่ครับ ดูแผงหลังครับลำโพงอะไรไม่มีแตกนะครับเปิดได้ปกตินะครับลูกค้า ที่ชั้นวางแก้วครับไม่ขาดนะครับ เบาะหนังหุ้มใหม่ๆเลยนะครับ มาร์คช็อคอยู่ครบครับลูกค้า นี่ครับ โลโก้อเมซอยู่ครบนะครับ ดูลูกเม็ดอาร์คครับเม็ดอาร์คเหรียญบาทครับตัวล็อกครับกันเด็กเล่นนะครับใช้ได้ครบครับ มีทุกจุดครับ สวยๆครับลูกค้า สวยน่าใช้ประหยัดมากครับ คันนี้ประหยัดเครื่อง 1.2 นะครับลูกค้า ดูครับ สวยๆครับแผงประตูไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ใช้ได้ครบทุกจุดนะครับลูกค้า ดูครับอเมซ แผ่นเพจเดิมอเมซนะครับนี่เหรียญบาทครับอยู่ครบครับลูกค้า ดูประตูครับ มาร์คช็อคครับแต้มเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดครับ ดูครับสวยๆครับลูกค้า นี่ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับดูครับ คอนโซลหน้าสวยมากครับ คอนโซลหน้าสวยมากครับลูกค้า แผงประตูครับสวยครับ นี่ครับ ดูครับ สวยมากจริงๆครับแผงประตูนี่ครับ ดูครับมาร์คช็อคอยู่ครบทุกจุดนะครับลูกค้า นี่ครับ ดูครับให้ดูเลย แผ่นเพจอเมซนะครับ เพจรองกัน ไหลนะครับนี่แผ่นเพจครับลูกค้าเพจเดิมโรงงานนะครับ มาร์คช็อคอยู่ครบทุกจุดครับดูบานพับครับไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับลูกค้านี่มาร์คช็อคอยู่ครบหมดครับ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันนะครับ นี่ครับ เดิมทุกจุดครับลูกค้า เดิมทุกจุดเลย น่าใช้ประหยัดมากครับ ผมลองนะครับประหยัดจริงๆครับเครื่อง 1.2 ตัวนี้จะเป็น4สูบ 1.2 นะครับ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับลูกค้า ปึ๊บห้องเครื่องกระโปรงท้าย ฝาถังนะครับเดี๋ยวพาดูหมดเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ ดูเลยครับลูกค้านี่ครับ แผ่นความร้อน เดิมโรงงานนะครับนี่ให้ดูเลยเหรียญบงเหรียญบาทอะไรมีครบครับ มอกครับผม ดูครับ เดิมโรงงานนะครับ นี่โค้ดเดิมโรงงานครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับครับลูกค้านี่ ดูครับ เบ้าโชค มาร์คช็อคอยู่นะครับ ดูครับตะเข็บเดิมๆนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับลูกค้า ดูครับ น็อตไม่เคยขยับน็อตไม่เคยขยับนะครับ ดูคานหน้าครับ น็อตไม่ขยับนะครับ นี่ น็อตไม่ขยับนะครับ ดูครับ น็อตไม่ขยับ ไม่ขยับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับเดิมๆเลยนะครับดูครับ ตะเข็บครับ นี่ห้องเครื่องแห้งกิ๊บครับลูกค้า ไม่มีเยิ้มครับเกียร์เกืออะไรปกตินะครับ smooth ปกติเลยนี่ สวยๆ นี่ฝากระโปรงครับเดิมๆโรงงานไม่เคยแกะสกินนะครับ ดูนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับลูกค้าเดี๋ยวฟังเสียงห้องเครื่องกันบ้างนะครับลูกค้า เดี๋ยวพาฟังเสียงห้องเครื่องนะครับ ดูครับล้อสวยๆครับ ล้อสวยๆเลย เดี๋ยวนะครับ สวยๆเลยนะครับ แม็กเดิมเลยครับแม็กเดิมโรงงานนะครับลูกค้า เดี๋ยวพาฟังเสียงห้องเครื่องกันนะครับลูกค้า นิ่งๆเลยนะครับแค่เดียวติดครับเปิดแอร์ได้เลยครับลูกค้า แอร์หนาวครับ ระบบแอร์ทำงานครบปกตินะครับพัดลมแอร์ทำงานปกตินะครับ นะครับ นิ่งๆครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับดูครับ พัดลมแอร์ทำงานนะครับ แอร์หนาวครับคันนี้ดูครับสวยๆครับลูกค้า พาไปดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายสวยเหมือนกันครับ ดูเลยนี่ครับ ด้านท้ายสวยๆน็อตไม่ขยับนะครับ บางเดิมครับเดิมบางทั้งลำนะครับคันนี้นี่ครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ ดูกว้างๆครับลูกค้า ดูรางน้ำครับเม็ดอาร์คครับ อยู่ครบนะครับไม่เคยเข้าท้ายมาแน่นอน นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ จุ๊บนี่ครับ แผ่นรองยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับแผ่นรองยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะครับพร้อมประแจดึงหน้า ดึงลากจูงด้านหน้าก็มีนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นดึงลากจูงด้านหน้านะครับ นี่ แม่แรงอยู่ครบยางอะไหล่มีครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับลูกค้า นี่ครับ สวยๆครับดูฝาถังครับนี่ฝาถังสวยๆใสๆ91 E 20 E 10 95ใช้ได้ครบหมดนะครับคันนี้ประหยัดครับ ประหยัดมากครับ เดี๋ยวพาดูลูกเล่นภายในกันอีกรอบนะครับลูกค้า ให้ดูแอร์ก่อนนะครับนี่หนาวเลยครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกไม่หักนะครับลูกค้านี่ ปิดจะได้ครบหมดทุกจุดนะครับ สวยๆครับลูกค้า ไมล์คันนี้วิ่ง180,000นะครับ วิ่ง180,000วิ่งน้อยนะครับ ดูครับ นี่ให้ดูกระจกก่อนนะครับ กระจกข้างนะครับลูกค้าปรับไฟฟ้านะครับปรับไปด้านขวานะครับ ขึ้นลงนะครับใช้ได้ครบหมดนะครับ ฝั่งซ้ายกันครับ นี่ครับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ ใช้ได้ครบนะครับลูกค้า นะครับเซ็นทรัลล็อกอะไรใช้ได้ครบนะครับดูนะครับ ใช้ได้ครบอันนี้กัน ล็อกฝั่งกระจกไฟฟ้านะครับกันฝั่งนู้นลงนะครับนี่กดล็อกแล้วนะครับ มันจะไม่ลงนะครับลูกค้า เดี๋ยวผมให้ดูปลดล็อกนะครับ ลงละปกตินะครับใช้ได้ครบครับ ให้ดูกระจก4บานนะครับฝั่งนี้เป็นออโต้นะครับลูกค้ากดทีเดียวนะครับ กดทีเดียวนะครับฝั่งออโต้นะครับคนขับ ฝั่งนี้ครับ ของผู้โดยสารครับลูกค้า มาฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ใช้ได้ครบหมดนะครับ นี่ครับ นี่มีกระจกนะครับ ม่านกันแดดไม่มีแตกไม่หักนะครับไม่มีงอนะครับลูกค้า นี่ครับสติ๊กเกอร์ อะไรเดิมอยู่ครบนะครับ ไฟในเก๋งครับ ใช้ครบนะครับ ใสๆเลยนะครับ นี่ครับ หลังคาใสๆครับ วิทยุแอร์อะไรใช้ได้ครบนะครับไหนเปิดครับ เปิดได้ปกติ USB ผมต่ออยู่นะครับเนี่ย นี่จะเป็นตัวต่อ USB นะครับนี่ ที่จุดบุหรี่ใช้ได้ครบนะครับ ไร้ฝ้าครับใช้ได้ครบนะครับ อันนี้ลงพื้นนะครับนะใช้ได้ครบหมดนะครับ2ระบบครับ เดี๋ยวให้ดูเล่มกับ ดูเล่มกับ book service มันนะครับ นี่ครับ เล่มสวยนะครับ คู่มือการใช้อยู่ครบนะครับจาก Honda เลยนะครับ นี่ มือที่2จากป้ายแดงนะครับลูกค้าแต่ให้เปิดดูด้านในไม่ได้นะครับนี่ครับ คู่มือการใช้อะไรอยู่ครับ book service อะไรมีครบนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมครบพร้อมหมดนะครับ ดูนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับนี่ครับ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าช่องแอร์ไม่มีแตกนะครับสวยๆนะครับลูกค้า ช่องแอร์ไม่มีแตกนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับลูกค้าน่าใช้ครับคันนี้ รถสวยเลยนะครับรถสวยเดิมทั้งลำนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับลูกค้านิ่งมากครับอ่ะคันนี้ผมขอเปิดราคาเลยแล้วกันนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่159,000 บาท 159,000 บาทนะครับ สดผ่อนได้หมดครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 3,300 บาทเท่านั้นนะครับ 3,300 บาท 72 งวดนะครับ ลูกค้า ฟรีจัดฟรีโอน เหมือนเดิมครับผม ออกได้ทั่วไทยเหมือนเดิมครับสำหรับผม ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้า งวดอยู่ที่ 3,300 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ สวยๆ พร้อมใช้ประหยัดนะครับคันนี้ อ่ะโอเคครับ ถ้าสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ 0934574449 ยินดีบริการลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผม